ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยอุ้ยร้องซะเพลงยุคเก่าเลย แต่ยุคนี้เพลงน้องพับจะไม่จริงอีกต่อไปแล้ว เมื่อมาพบกับ WOOZOO by IRISOHYAMA พัดลมหมุนเวียนอากาศทรงกลม ที่คุณจะหลงรักเพราะมันพยักหน้าได้วู้ หลายคนที่กำลัง work from home ไปอยู่ณเวลานี้ คุณเริ่มวิตกกังวลกับปัญหาค่าไฟฟ้าขึ้นสูงใช่ไหมล่ะครับ เพราะคุณก็ต้องเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในบ้านไว้ยาวนานขึ้น บางคนใช้เครื่องปรับอากาศ แม้ว่าจะประหยัดไฟเบอร์ ห้า แต่พอเปิดนานๆ ค่าไฟก็สูงอยู่ดี ฉะนั้นเทรนด์ตอนนี้ครับ หลายคนหันมาพึ่งพัดลมกันอีกครั้ง เพราะว่ากินไฟต่ำฮะแต่พัดลมเนี่ยนะครับก็มีปัญหาเหมือนกัน เวลาจ่อตัวเราอยู่นานๆเนี่ยเผลอหลับไปเนี่ยบางทีตื่นมาเจ็บคอนะครับ หรือเปิดส่ายไปส่ายมาก็เย็นไม่ทันใจ ส่วนคนที่ยังนั่งทำงานที่ออฟฟิศนะครับ ก็เจอปัญหาแอร์เย็นไม่ทั่วถึงนั่งไกลก็ร้อน นั่งอยู่จุดแอร์ตกก็หนาวเกิน พัดลมหมุนเวียนอากาศทรงกลมจากประเทศญี่ปุ่น WOOZOO by IRISOHYAMA ในรุ่น PCF-SC สิบห้า ที หยุดทุกปัญหาใช้งานได้ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน วู้ เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย ก็ดูสะดุดตานะครับ เนื่องจากเป็นทรงกลมนี่แหละ ฉะนั้นวางไว้เป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านก็ดูกลมกลืนได้อย่างดี ตัวเครื่องทำมาจากพลาสติกนี่แหละครับ ใบพัดเนี่ยขนาด หกจุดสอง นิ้ว หิ้วถือไปไหนใช้งานสบายๆ เนื่องจาก มันเบาครับ สำหรับด้านหน้านะครับก็จะเป็นแผงควบคุม แล้วก็จุดรับสัญญาณจากรีโมทนะครับ เดี๋ยวรีโมทเราเล่ากันอีกทีนึง แต่แผงควบคุมนี้นะครับกึ่งกลางก็คือตัวเปิดปิดเครื่องนะครับ อันนี้สัญลักษณ์ง่ายๆ แต่ด้านซ้ายสุดนะปุ่มนี้อันนี้เป็นปุ่มตั้งเวลาการปิดเครื่องครับนี่คุณสามารถจะตั้ง หนึ่ง ชั่วโมงแล้วปิดนะสองชั่วโมงแล้วปิด หรือ สี่ ชั่วโมงแล้วปิดแต่ถ้าเกิดคุณกดผิด อ้าว กดอีกที cancel ไปเลยนะง่ายๆนะครับ ปุ่มถัดมานะครับ เห็นเป็นพัดลมแบบนี้แน่นอนว่าเป็นแรงของพัดลมนั่นเองนะครับ ปรับได้ทั้งหมด ห้า ระดับด้วยกันโอ้ระดับ ห้า นี่ค่อนข้างแรงพอสมควรนะ เสียงนี่หึ่งเลย เสียงเงียบเนี่ยจะเกิดระหว่าง สาม สอง หนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในเบอร์ หนึ่งถึงสาม เนี่ย เสียงเบามากๆ แทบไม่รู้สึกเลยของการทำงานตัวเครื่องนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะแรงหน่อยก็แลกมาด้วยเสียงที่ดังขึ้น ทีนี้ครับ ความเก๋ในการออกแบบแผงวงจรนี้ก็คือว่าเมื่อคุณอยู่เบอร์แรงสุดคือเบอร์ห้า และคุณอยากกลับไปหนึ่งทันที คุณไม่ต้องถอยไปมาแบบนี้ แต่คุณอยู่เบอร์ห้าปุ๊บ คุณกดต่อปุ๊บ ตัดกลับมาเบาสุดเลยครับเบอร์หนึ่ง ในทางกลับกันนะครับ เกิดว่าคุณอยู่เบอร์หนึ่งอยู่แล้ว แล้วอยากจะกระโดดไปห้าเลย คุณก็กดถอยทีเดียวครับ แรงแบบเบอร์ห้าได้เลยครับ ปุ่มที่สี่ นี่ปุ่ม Breeze ไม่ใช่ปุ่มชวนซักผ้านะครับ แต่เป็นปุ่มลมธรรมชาติความหมายคือเมื่อคุณกดปุ่มนี้แล้วสัญลักษณ์สีเขียวขึ้นนี่คุณจะไม่สามารถปรับแต่งความเร็วลมได้แล้ว แต่เครื่องจะปรับให้โดยอัตโนมัติ กล่าวคือเลียนแบบลมธรรมชาติครับ จะเป็นลมเอื่อยๆ ให้ความรู้สึกพลิ้วไหวเหมือนวิถีธรรมชาติยังไงอย่างนั้น อืมหลับง่ายสิเนี่ย ส่วนปุ่มที่ ห้า นะครับ ขวามือสุดนี่เลย ผมถือว่าเป็นปุ่ม Highlight เลยนะครับ ของพัดลม WOOZOO ในรุ่น PCF-SC สิบห้า ที นี้ เพราะถือเป็นรุ่นท็อปสุดของแบรนด์ นี่คือปุ่มปรับทิศทางลมครับ นี่คุณผู้ชมครับ เรารู้อยู่แล้วว่าแนวดิ่งเนี่ยนะ ซึ่งเรียกว่าพยักหน้าเนี่ยทำได้อยู่แล้ว แนวราบแบบแผนซ้ายแผนขวาก็ยังทำได้ กดเพียงอีกครั้งก็กลับมาเป็นแนวดิ่งเหมือนเดิม แต่เมื่อคุณกดแล้วไฟขึ้น สอง สถานะพร้อมกัน คุณผู้ชมดูสิครับ สังเกตดูดีๆ นี่คือการทั้งพยักหน้าและส่ายหน้าในเวลาเดียวกัน ก็คือผสมผสานนะครับทำให้เกิดการหมุนเวียนอากาศภายในห้องได้ดีขึ้น แล้วก็ความเย็นทั่วถึงกันครับ สุดยอดไปเลย ทีนี้มาถึงรีโมทตัวเครื่องนะครับ ซึ่งแถมมาด้วยออกแบบเล็กกระทัดรัดดี ตัวปุ่มเนี่ยใหญ่พอที่นิ้วเราจะกดได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ยากเพราะว่าสัญลักษณ์ใช้ตัวเดียวกับตัวเครื่องเป๊ะเลยนะครับ ฉะนั้นพอดูเรียนรู้แวบเดียวคุณก็เข้าใจได้ง่ายๆ ทีนี้ข้อแตกต่างนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีก็คือเรื่องของการจำแนกการหมุนนะครับ สังเกตดูปุ่มท้ายสุดนะครับ แนวระนาบพอกดปุ๊บเราจะเอาส่ายหน้าอย่างเดียว เราจะเอาขึ้นลงอย่างเดียวนะครับ เรากดได้ภายในปุ่มเดียว เพราะว่าแยกกันมาแล้ว จะแตกต่างจากปุ่มขวาปุ่มที่ ห้า นี้ที่ต้องกดไล่ไปเรื่อยๆนะครับ รวมไปถึงการตั้งเวลาเหมือนกัน สี่ สอง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วค่อยปิดเนี่ยก็เป็นปุ่มที่แยกกันมาเลย อันนี้ถือว่าดี แต่รีโมทนี้ไม่เรืองแสงนะครับ ฉะนั้นการทำงานในยามค่ำคืนนี่คุณจะมองไม่ค่อยเห็น ฉะนั้นคุณก็ต้องอาศัยความชินเอา หรือไม่ก็มากดที่ตัวเครื่องเพราะว่าจะมีแสงกำกับได้ดีกว่าครับ ทีนี้มาดูดีไซน์ด้านหลังกันบ้างนะครับ ดูผิวเผินเหมือนไม่มีอะไร แต่คุณผู้ชมดูมีความเก๋นะ แอบซ่อนนี่หูจับไว้ คุณก็หิ้วง่ายๆแบบนี้นะครับ หรือจะนิ้วเดียวเอาจริงก็หิ้วได้นะครับ ก็แล้วแต่ถนัดเลยทีเดียว ทีนี้สายไฟนะทาง WOOZOO เขาก็ให้มา หนึ่งจุดแปด เมตร ที่เราสนใจรีวิวผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ก็เพราะว่าความชาญฉลาดของญี่ปุ่นในการออกแบบดีไซน์ คุณดูสิฮะ คุณไม่เห็นมอเตอร์ใช่ไหมครับ ปกติจะมีมอเตอร์ยื่นออกมา แต่พอญี่ปุ่นดีไซน์แบรนด์ WOOZOO เลือกที่จะใส่มอเตอร์ไว้ในตัวเครื่องเลย ได้ทรงกลมแบบนี้ก็เลยทำให้ระนาบในการหมุนทำได้ทั้งซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นลงครับ โอ้ ทางแบรนด์ยังอธิบายเพิ่มเติมมากับเราว่า การปรับทิศทางลมได้ สอง ระนาบ จะช่วยเพิ่มการหมุนเวียนของอากาศภายในห้องครับ ยกตัวอย่างนะครับ หากคุณอยู่ในห้องปิดที่ไม่เปิดหน้าต่าง และก็เครื่องปรับอากาศด้วย ก็แค่ปรับพัดลมให้เป่าไปที่เพดาน อากาศก็จะหมุนเวียนเพิ่มขึ้นภายในห้องได้เองครับ ส่วนใครที่เปิดเครื่องปรับอากาศอยู่แล้ว แต่อยากได้ความเย็นเพิ่มขึ้น สามารถจะวางพัดลมตัวนี้ไว้บริเวณลมตก พัดลมจะดูดอากาศเย็นเข้ามา แล้วก็เป่าหมุนเวียนไปรอบๆห้อง ช่วยให้เย็นขึ้นและเย็นทั่วทั้งห้องได้ครับ การหมุนเวียนอากาศเนี่ยถือเป็นจุดเด่นของแบรนด์ WOOZOO เลยนะครับ ซึ่งเขาได้เขียนระบุวิธีการตั้งวางไว้ในหนังสือคู่มืออย่างชัดเจน เราก็ทดลองทำตามนี้เลยครับ ก็ค้นพบว่าการหมุนเวียนอากาศดีมากๆ โดยเฉพาะห้องที่ขนาดไม่เกิน สามสิบสอง ตารางเมตร ถ้าใหญ่กว่านี้แน่นอนประสิทธิภาพก็จะไม่ได้หมุนเวียนจนทั่วๆนะครับ ก็แนะนำว่าซื้ออีกเครื่องหนึ่งไปวาง ซึ่งห้องที่เราอยากจะแนะนำให้คุณใช้พัดลม WOOZOO นะครับ ก็คือห้องทำงานหรือห้องนอนนะ ห้องทำงานสำหรับ work from home work แน่ๆ ส่วนห้องนอนนี่โล่งอยู่แล้วอากาศหมุนเวียนดี คุณเปิดเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สามก็พอนะครับ เพราะอะไรครับ พัดลมเงียบมากนี่ผมเอาไมค์เข้าใกล้ๆ นี่เปิดอยู่นะฮะ แทบไม่ได้ยินเสียงเลย ทีนี้มาถึงข้อสังเกตครับของพัดลมหมุนเวียนอากาศทรงกลม WOOZOO ในรุ่น PCF-SC สิบห้า ที นี้นะครับ ประการที่หนึ่งนะมันถอดล้างไม่ได้ครับ นี่คือพัดลมที่ไม่ได้อนุญาตให้เราสามารถจะแกะออกมาเพื่อจะถอดล้างนะครับ คุณทำได้ก็คือใช้ผ้าสะอาดผ้าแห้งนุ่มๆนี่เช็ดโดยรอบแบบนี้นะครับ ซึ่งการถอดล้างไม่ได้นี้ อาจจะเป็นข้อดีของคุณพ่อบ้านก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องทำความสะอาด แต่เนื่องด้วยมันไม่สามารถถอดล้างได้ เราจึงไม่สามารถเอาไปใช้ในพื้นที่ที่มีฝุ่นมากได้ครับ ทั้งนี้เพื่อความสะอาดและก็ความปลอดภัยนั่นเอง ข้อที่สองครับ เสียงสำหรับการใช้งาน ต้องยอมรับนะครับว่าพัดลมออกแบบมาถึง ห้า เบอร์ ซึ่งต่างจากพัดลมทั่วไปที่เราเห็นแค่ สาม เบอร์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เสียงเงียบ อันนี้บอกเลยว่าเงียบ แต่พอเริ่มเบอร์สี่ อันนี้เริ่มมาละ แต่ก็ถือว่ายังรับได้นะครับ แต่เบอร์ห้านี่สิครับ แรงสุดโอ้อันนี้ถือว่าค่อนข้างดัง ฉะนั้นเนี่ยถ้าลมแรงมากๆ แล้วเบาลงได้ในอนาคต อันนี้ผมถือว่าเยี่ยมนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมแนะนำครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม คุณเปิดสำหรับเวลานอน ส่วนเบอร์สี่ เบอร์ห้า ใช้สำหรับประสิทธิภาพเย็นสูงสุดไปเลย ก็เลือกตามประโยชน์ใช้สอยการใช้งานครับ จุดสังเกตสุดท้ายก็คือเรื่องของตัวรับสัญญาณรีโมทครับ ตัวรับนะไม่ใช่รีโมท รีโมทเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเล็กกระทัดรัดแล้วก็กดง่ายดี เพียงแต่ว่าจุดรับสัญญาณนะครับเป็นจุดที่ fix ติดอยู่กับฐาน ฐานนี้เวลาคุณเลือกคำสั่งให้ส่ายไปในแนวราบ คุณจะสังเกตว่ามันหมุนหนีคุณไปด้วยครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่มัน fix อยู่แล้วมันหมุนไปตามฐานเนี่ยหลาย ๆ ครั้งของการกดรีโมทหากคุณรีบนะคุณก็ต้องเล็งดี ๆ ครับ ถ้าเกิดว่าคุณกดไปปุ๊บแล้วมันไม่ตรงจุดกัน อันนี้ก็จะไม่ sync สัญญาณนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ให้ข้อสังเกตไว้ครับ ส่วนเรื่องนี้ไม่ใช่จุดสังเกตนะครับ แต่เป็นข้อควรระวังในการใช้งานเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับ เขาระบุไว้ในคู่มือแล้วล่ะ เนื่องจากพัดลมรุ่นนี้นะครับดีไซน์ใหม่เป็นทรงกลมเนี่ยเคลื่อนไหวได้ สอง ระนาบใช่ไหมครับ ทั้งแกน x แกน y เนี่ยในขณะที่เครื่องทำงานอยู่ คุณจึงไม่ควรจะไปจับคอพัดลมเพื่อจะเคลื่อนย้ายนะครับ ปิดซะให้เรียบร้อยแล้วก็เคลื่อนย้าย อันนี้จะทำให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะครับ ในขณะที่ถ้าไฟดับไฟดับนี่ผมลองทำให้ดูนะติ๊บนะครับ พัดลมดับไป พอไฟมาพัดลมโดยทั่วๆไปจะกลับมาทำงานได้เลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกับที่เราเคยเห็น แต่นี่ฮะเขาดีไซน์ไว้ให้มีการตัดไฟทันที คุณก็จำเป็นจะต้องกดเปิดใหม่เพื่อให้พัดลมกลับมาทำงาน ซึ่งดีตรงที่ป้องกันไฟกระชากและก็ความปลอดภัยด้วยนะครับ รีวิวดีๆต้องมี ราคาของพัดลม WOOZOO by IRISOHYAMA นะครับ รุ่น PCF-SC สิบห้า ที อยู่ที่ ส องพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่แต่ สามพัน มีทอน <laughs> แต่การทำตลาดครั้งนี้นะครับ ทางแบรนด์ IRISOHYAMA เนี่ยก็เตรียม WOOZOO ไว้ถึง สาม รุ่นที่ส่งลงตลาดพร้อมกันเลยทีเดียว พี ซี เอฟ เอ็ม เค เอ็ม หนึ่งห้า ราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้น หมุนซ้ายขวาแนวราบได้แต่ขึ้นลงคุณปรับมือครับ ในขณะที่น้องเล็กสุดเลยทีเดียว พี ซี เอฟ เอช อี หนึ่งห้า ที่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ปรับแนวดิ่งเองครับ นี่แบบนี้เลยทีเดียวนะครับ คุณสามารถหาพัดลม WOOZOO by IRISOHYAMA ได้ที่ร้านค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำทั่วไป ยี่สิบสี่ Shopping และ LAZADA นะครับ ไปเลือกหาดูได้เลยทาง IRISOHYAMA ยินดีรับประกันคุณภาพสินค้า หนึ่ง ปีเต็ม